มาถึงชาวลัคนาราศีกัน ลัคนาราศีที่ดาวเจ้าตัวดาวพุธโคจรไปเป็นประ อยู่กับราหูอยู่กับเกตดาวศุกร์เดินเข้าอริ อยู่กับเสานะฮะนะครับแล้วก็ศุกร์เป็นอุจจาวิราชนะบอกก่อนว่า ในขณะที่ดาวขยับตรงเนี้ยโดดเด่นมากๆไปจนถึงประมาณเนี่ยแหละประมาณ ปลายเดือนมีนาเนี่ยชาวกันก็รายจ่ายจุกจิกเยอะหน่อยนะครับ บริหารเงินให้ดีนะการเงินมักจะถูกใช้จ่ายออกไปแบบโอ้โหไอ้ห่าคุณซื้อไม่ได้ยังไงวะเนี่ย คุณใช้เขาไปได้ยังไงวะเนี่ยอะไรทำนองนั้นน่ะชาวลัคนาราศีกันแต่สิ่งที่ผมมองเห็นชัดเจนที่สุดในช่วงนี้ชาวกันหลายคนจะต้องเดินทาง นะครับอยู่ไม่ติดที่ต้องเดินทางเพราะงานก็ถือว่าดีครับเดินทางแล้วก็สบายอกสบายใจเปลี่ยนสถานที่บ้าง เพราะอะไรเพราะดาวเจ้าตัวไปเป็นประอยู่กับราหูอยู่กับเกตมันก็หมายถึงการเดินทางอยู่แล้วนะครับ แล้วถามว่าดาวที่ส่งผลในเรื่องความรักเนี่ยมีไหมไอ้พุธที่ย้ายเนี่ยศุกร์ที่ย้ายเนี่ยบอกเลยว่าส่งผลตรงๆเพราะดาวพุธเองเนี่ยย้ายไปอยู่ในเรือนคู่ครองช่วงนี้ใครที่มีคู่อยู่มันจะมีความระแวงระแวงตังหงิดตังหงิดยังไงไม่รู้นะ ระแวงระแวงตังหงิดตังหงิดหรือแบบบางทีก็ไป หงุดหงิดทะเลาะกันจากโซเชียลบ้าง เห็นเพศตรงข้ามมาเม้นแฟนเราบ้างแฟนเราเป็นเม้นเพศตรงข้ามบ้างไอ้นู่นบ้างไอ้นี่บ้างกูก็ไม่สบายใจขึ้นมานอยแดกขึ้นมาก็เป็นไปได้ ชาวกันน่ะชาวลัคนาราศีกันน่ะหรือว่าตัวชาวกันเองนั่นแหละอาจจะถูกจับผิดจากคนรักคู่ครองก็ได้ เพราะดาวศุกร์ดาวเจ้าตัวของคุณเนี่ยไปอยู่ในเรือนปัตตนิเรือนความรักและสืบไปอยู่กับดาวราหูซึ่งเป็นคู่ศัตรูแล้วก็อยู่กับดาวเกตด้วย แสดงว่ามันจะต้องมีเรื่องจิ๊ดจ๊าดจุกจิกใจกันนะระวังทะเลาะกันจากโซเชียลนะบอกและเตือนไว้ก่อนนะครับชาวลัคนาราศีกันนะ เอ้าก่อนที่จะต่อนะครับตอนนี้ไปแล้วนะครับเมษพฤษภมิถุน กรกฎสิงห์กันนะครับขอทัก FC ที่เข้ามาใหม่หน่อยนะครับนะว่าใครเข้ามาอีกบ้างคุณออปโป้สวัสดี คุณพัฒมพรเหรอฮะผมอ่านผิดขอโทษด้วยนะ สวัสดีค่ะอาจารย์ดีใจมากเลยค่ะทันไลฟ์สดอาจารย์วันนี้ขอบคุณดีใจเช่นกันคุณเมทัลสวัสดี คุณราตรีทองน้อยสวัสดีนะฮะคุณมันทิรา คุณมังกี้นะฮะแมทมังกี้นะครับ คุณอะไรเนี่ยเบอร์ดี้เหรอมิถุนครับอาจารย์คุณนิตวรีนะฮะคุณ พัชรินทร์ศรีโคตรคุณกุ้งสุนิสานะฮะคุณจานิด นะฮะอ๋อนี่จานิดนะฮะรอมังกรค่ะแหมส่งอีโมจิมาให้ด้วยขอบคุณนะคะจานิดนะ ขอบคุณจานิดมากๆนะจานิดอยากรู้เรื่องอะไรคะเรื่องงานหรือว่าเรื่องความรักล่ะคะจานิด ส่งอีโมจิมาให้นี่อีโมจิที่จานิดส่งมานี่เพื่อนๆใครอยากจะมีอีโมจิแบบนี้นี่ไปสมัครไอ้นี่นะสมาชิก VIP เนี่ยแบบที่จานิดคอมเมนต์มาเนี่ยโอ้โหอีโมจิน่ารักเนี่ยจานิดสมัครไปแล้วใช่ไหมคะขอบคุณมากๆนะคะขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับขอให้ความรัก happy มีความสุขทุกประการนะครับจานิด นะฮะคุณชัชวาน คุณอะไรเนี่ย นะฮะอ้าว เดี๋ยวผมไปทานน้ำแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวมาต่ออีก6ลัคนาราศีนะรอนิดนึงนะครับไปทานน้ำก่อนเพราะว่า ต้องทานน้ำบ้างนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะนี่ยาดมยี่ห้อนี้หอมนี่นะเนี่ย แป๊บ